สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะจะให้มาเลือก card จากไพ่ Oracle เนี่ยสำรับเนี่ย เลือก card เพื่อ ก็คือดูว่าเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้น ในชีวิตของคุณที่ได้มารับชมคลิปนี้นะคะ จะให้เลือก card จำนวนกี่ใบดี 3 ใบก่อนละกัน ก็คือเลือกจาก sense ของคุณเลย มันก็จะเป็นการฝึกใช้ sense ของคุณด้วย card มี 3 ใบ ซึ่งอันนี้เป็นภาพหลังไพ่เนาะ ให้เลือกอันนี้คือ card ที่ 1 อันนี้คือ card ใบที่ 2 อันนี้คือ card ใบที่ 3 1 2 3 ให้คุณเลือกจากสัญชาตญาณของคุณ จะได้ฝึกไปด้วย ว่าอันไหนที่จะตรงกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์รวม เหมือนกับไพ่เนี่ยจะเป็นการ guideline ให้คุณนะคะ ก็เรามาเล่นสนุกสนุกกันเนาะ ไม่ต้องซีเรียสอะไร ให้คุณลองเลือกดูว่า คุณรู้สึกถูกใจกับ card ใบไหน 1 2 หรือว่า 3 คุณจะเลือก 1 ใบ หรือว่าคุณจะเลือก 2 ใบก็ได้ แต่ห้ามเลือก 3 ใบ เพราะเดี๋ยวมันหมดแล้วอ่ะ มันมี 3 ใบ <laughs> เลือก 1 หรือ 2 ใบก็ได้นะคะ ลองเลือกดู แล้วเดี๋ยวเรามาดูความหมายไพ่กัน และนี่ก็คือไพ่ 1 2 3 ที่ถูกเฉลยขึ้นมานะคะสำหรับคุณที่เลือกไพ่ใบที่ 1 ใบที่ 1 คือไพ่หยาง แล้วก็เป็นไพ่หมายเลข 1 ด้วย แสดงว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ย ผู้ที่เลือกไพ่ใบที่ 1 ไพ่กำลังบอกว่าอาจจะเป็นเดือนที่คุณเนี่ยกำลังลงมือทำ เริ่มลงมือทำในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องงาน อาจจะเป็นงานอดิเรก อาจจะเป็นกิจกรรมบางอย่าง หรือถ้าเรามองในเรื่องความสัมพันธ์ มันส่งผลให้มีความชัดเจนขึ้น เพราะว่าไพ่หยางเป็นไพ่แห่งการลงมือทำ การขับเคลื่อนด้วยพลังของไฟ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยความเป็น ไพ่ใบนี้ เขาบอกว่าผู้ที่เลือก เสี่ยงทายเลือกไพ่ใบที่หนึ่ง คุณกำลังเริ่มลงมือทำ ในบางสิ่งบางอย่าง ให้ไปสู่ความสำเร็จ แล้ว ไพ่ใบนี้ไพ่หยางเป็นไพ่ธาตุไฟซึ่ง มันจะเป็น ความสำเร็จผลที่ กำลังเกิดขึ้น แต่ จะเกิดต่อเมื่อคุณเริ่มทำจริงจังการลงมืออย่างจริงจัง แล้วก็การวางแผนที่ดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ความสว่างที่เกิดขึ้นเป็นพลังธาตุไฟเนี้ยหมายความว่า เป็นพลังที่จะ ทำให้คุณเนี่ย เห็นเส้นทางอย่างชัดเจนในสิ่งที่คุณ กำลังเริ่มลงมือทำเนี่ย หรือบางท่านอาจจะกำลังลงมือทำอยู่ก็ได้ เพราะนี่ก็คือเดือนพฤศจิกาพอดีเนาะ แล้วก็ สิ่งนี้มีความสำเร็จดี ความสว่างที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่บอกว่าการขับเคลื่อนณเวลานี้จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็การมองทางที่กระจ่างชัดเจนขึ้นนะคะอันนี้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง อันนี้คือสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สอง Co-create เป็นไพ่หมายเลข40 Co-create เนี่ย มีความชัดเจนเรื่อง สิ่งที่คุณกำลังทำร่วมกับคนอื่นในการรวมกลุ่มรวมทีม ในการรวมกลุ่มทีมเนี้ยเป็นการทำในการสร้างสรรค์บางอย่างให้เกิดขึ้น แล้วก็ เพราะว่าไพ่มี เสือดาวเสือดาวสัญลักษณ์ของ การขับเคลื่อน การบุกตะลุยไปข้างหน้า แรงขับเคลื่อนแรงผลักดัน แล้วก็มีนกฮูกซึ่งเป็น สัญลักษณ์ของภูมิปัญญาหรือปัญญาญาณภายใน สติปัญญานะคะ ดังนั้น แสดงว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ผู้ที่เลือกไพ่ใบที่2คุณกำลังมีการ co-create คือการ รวมกลุ่มรวมทีมเพื่อ มันเป็นการ ใช้แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์บางอย่าง อย่างที่คุณเห็น ไข่ใบเนี้ยที่วางอยู่เนี่ยเป็นลายเดียวกับของเสือดาว ก็คือเหมือนกับการสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นด้วยสติปัญญา อันเนี้ยคืออาจจะเป็นเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤศจิกา อาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำร่วมกับเพื่อนกับกลุ่มกับทีมคุณ ในการ create ด้วยแรงบันดาลใจของทุกคนในทีม หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ได้ แต่เน้นไปที่แรงสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดการสร้างสรรค์เนี้ยขึ้นมา เพื่อที่จะนำพาสู่ความสำเร็จนะคะ หรืออาจจะบอกว่า ใน สำหรับคุณที่เลือกไพ่ใบที่2เนี่ย ช่วงเนี้ย แรงบันดาลใจของคุณหรือพลังสร้างสรรค์ของคุณเนี่ย มาเต็มที่นะคะ ส่วนผู้ที่เลือกไพ่ใบที่3คุณได้ exchanging gifts ก็คือ ของขวัญการแลกเปลี่ยน ของขวัญซึ่งกันและกัน มันคือการแลกเปลี่ยนบางอย่าง ไพ่หมายเลข27เหมือนผู้หญิงคนนี้ นักบัลเล่คนนี้ ยื่นดาว ยื่นดวงดาวให้กับ น้องแมว เนี่ย แล้วก็น้องแมวเนี่ย ก็ยื่นหัวใจ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเป็นหัวใจสีชมพูเนี่ย ยื่นหัวใจ ให้กับ นักบัลเล่คนนี้ นักบัลเล่คนนี้ยืนขึ้นมาจากกล่องของขวัญ มันเหมือนกับ นัยยะหนึ่งเนี่ยเดือนพฤศจิกา อาจจะเป็นเดือนที่คุณได้รับ ถ้าคุณเป็นผู้รับก็คือมันจะเป็นลักษณะของการได้รับของขวัญหรือสิ่ง ที่มันมีค่าทางใจบางอย่าง ให้กับคุณ มันเหมือนการแลกเปลี่ยนมิตรไมตรีระหว่างกันน่ะ ก็ลองสังเกตสถานการณ์ในเดือนพฤศจิกาของคุณดูว่ามีไหมหรือคุณอาจจะเป็นผู้ให้ คือไพ่ใบนี้บอกถึง การเป็นผู้ให้และก็การเป็นผู้รับแต่ทุกอย่างเนี่ย ต้องอยู่ในความสมดุล เพราะฉะนั้นเนี่ย ในรูปของเหตุการณ์เนี่ยอาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่ได้รับของขวัญ ที่มีค่าทางใจชิ้นเนี้ย ของขวัญที่มีค่าทางใจอาจจะเป็น แรงสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง ความรักความเมตตาที่มีให้กัน หรือคุณเนี่ยเป็นผู้ให้กับคนอื่น คือการให้การเอื้อเฟื้อกับผู้อื่น ซึ่งความรักความเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สิ่งเหล่านี้ มันเป็นด้านความรู้สึก แต่มันเป็นของขวัญที่ อารมณ์แบบว่ามันเป็นการรับการให้ที่แลกเปลี่ยนระหว่างกัน ของคุณกับคนรอบข้างหรือคนที่คุณรัก นะคะ ก็ลองดูว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ประมาณนี้ไหม ซึ่งไพ่บอกว่าทุกอย่างต้องอยู่ในความสมดุล หรือแม้กระทั่งถ้าคุณทำงานหนักเพื่อให้กับ เป็นการเสียสละให้กับหน่วยงานหรือองค์กร คุณก็ต้อง มีการปรับสมดุลโดยการให้ตัวเองได้ มีการพักผ่อน มีการผ่อนคลาย จากการทำงานหนักนั้นบ้าง เหมือนเป็นรูปแบบทั้งการใช้ชีวิตให้สมดุล กับการเป็นผู้รับและผู้ให้อย่างสมดุลประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ ความหมายของไพ่ ใบที่1ใบที่2แล้วก็ใบที่3นะคะ ก็ลองดูว่า จะตรงหรือว่าจะมีในเหตุการณ์หรือสถานการณ์ในชีวิตของคุณเดือนพฤศจิกาหรือไม่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ